ครับวิธีใช้งานรีโมทของประตูออโต้ดอร์ ของ Hiview B เราจะกดเปิดครับผม อ่า มันก็จะเปิดค้างอยู่นะครับ ถ้าเราจะปิดให้เรากด A ครับผม ประตูก็ จะปิด อ่า ทีนี้ ถ้าเราอยากให้มันเปิดปิด ออโต้เลยเราก็ต้องกด D ครับผม แล้วประตูก็จะปิดออโต้ครับ ต่อไปเป็นปุ่ม C นะครับผม C เนี่ยเวลาเรากดปุ๊บ มันจะเปิด เปิดครึ่งบานครับผม พอเรากด C ไปแล้ว เราก็มากด Open B ที่ B ครับ ก็จะเปิดแค่ครึ่งบานครับ ครึ่งบาน แล้วก็เรามากด D ครับเพื่อให้มันออโต้ มันก็จะออโต้ครึ่งบานครับ
อ่าทีนี้สาธิตอันนี้ ที่พี่เขาจะออก
อ่าอันนี้สวิตช์ครับ
กดกดดีไปก่อนก็ได้